เรียบร้อยผ่านไทย ฮะเสียจัดไป
เอา
ฮึบ เปลี่ยนออกเลยทีนี่
กลับด้านเดียว
กลับด้าน ตำต่อเปิงต่อหลาย ให้นี่ต่อหลายอุปสรรค ในการถอน
คือกันกับระเบิดกัมพูชามาหันเดียว
<laughs> ตำเล่นว่า <laughs> ฝากบ่ ขันเปลี่ยนข้าง แผ่นละจักบาทนี่แผ่นเนี่ย
พันกว่า
เนี่ยพันพันเท่าไหร่อะ
ไปซื้อมาโดดพ่อ
จะไปซื้อปัจจุบันนี่
ซื้อน็อตซื้อน็อต
ไปซื้อน็อตไปซื้อน็อตโอ้ยไปซื้อถาไปเลย
ขาดเถอะ
หมุน เอามันมาขาดไปเลย เออ
ก็หยิบขาดกันแล้วมันก็
เออ
เหรียญมันนั่น
เหรียญ อืม
เป็นเหรียญแต่งงานดิ
ว่าเหรียญแต่งงานได้ดิเอาร้อยหนึ่ง
โอ้ยเอายากกว่านั้น
ใส่เด่นเบอร์สิบสอง
เอายากกว่านั้น
เบอร์สิบสอง
เบอร์
สิบสองแล้วนั่นแม่นบ่เบอร์ยี่สิบสอง
เบอร์เก้า
แม่นบ่
จำมันเลย
เอาเบอร์ยี่สิบสอง
เอาเหรียญมานำกี่ตัว
แหวนสี่ตัว เบอร์สิบเก้า เออเออขาดแท้
เจ้าน่าสิเป็นผู้ขันเด็ดจ่อยเจ้าแห้งๆไหม
แม่น
มันทึ่งไหม
ให้เลี้ยงน้อยได้เมียแล้วมัดขันแล้วนี่ไหม
ขันดู
เอาหมุน
มาคน ให้ออกคนนั้น ให้ขอให้ออกมัน
จับดูบ่ล่ะเจ้า
อืด เอามันขาดเลยเอามันขาดเลย เปลี่ยนข้างครับ
อ้าวมันก็ฟิตแท้
หมุนตาม อ่ารอ
ขันดูดึง